สวัสดีทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้ว วันที่2วันนี้ก็คือเราก็จะขับรถลงควีนส์ทาวน์กัน 5 ชั่วโมง แต่เราจะเหมือนแวะที่ Lake Tekapo แล้วก็เหมือนถ้าสมมติว่ามีเวลาก็อาจจะ
ระหว่างทางก่อน
แวะที่วัดนาคา Lake Wanaka แต่ตอนนี้คือเหมือนเรากำลังจะไปที่
เราพยายามจะตั้งกล้องให้เยอะที่สุด
Cookie Time Museum แต่ Cookie Time Museum อ่ะมันยังไม่เปิดหรอกนะ แต่คือเราไปเพื่อแบบไปให้รู้ว่าแบบมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ แบบ รูปลักษณะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง
เป็นแบบ factory เนาะของ Cookie Time ที่แบบเป็นคุกกี้ที่ดังของที่นี่
ใช่ ใช่มันเป็น ใช่ Cookie Time เป็นคุกกี้ที่ดังมากของที่นี่มันเหมือนเป็นแบบบางคนก็คือถือว่าเป็นของฝากได้เลยนะ เป็นของฝากของนิวซีแลนด์คือ Cookie Time เพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆ แต่ที่เราไปก็คือมันยังปิดอยู่นะ มันเปิด 9:30 ใช่ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงที่ Cookie Time แล้วนะ แต่คือแบบ ถ้า weekday อ่ะมันจะเป็น9โมงถึง5โมง แต่ถ้าเป็น weekend อย่างเช่นวันนี้เป็นวันเสาร์อ่ะมันจะเป็น9โมงครึ่งถึง4โมงครึ่ง นี่คือ Cookie Time ก็ทุกคนก็สามารถมาได้แล้วก็มากินคุกกี้อร่อยอร่อยได้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาโดนวันสุดท้ายก่อนเรากลับเวลลิงตันใช่จ้า
ถ้าเรามีเวลาเราจะ
โอเค เดี๋ยวเราขับรถก่อนนะ
ได้
บ๊ายบาย นี่ Lake Tekapo อันนี้ทัน นี่ทุกคนตอนนี้เราใกล้ถึง Lake Tekapo แล้วนะ ก็อีก3 นาทีจะถึงแล้ว แต่ตอนนี้เหมือนฝนตกปล่อยๆอ่ะ ใช่ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า Lake Tekapo จะสวยขนาดไหน ไปดูกันเลย นี่ทุกคนตอนนี้เราถึง Lake Tekapo แล้วนะ ก็คือบรรยากาศ ค่อนข้างจะบอกได้ก็ได้ว่าดีนะ <laughs> ก็คือตรงเราอ่ะฝนไม่ตกแต่แบบตรงอื่นอ่ะฟ้ามันก็จะครึ้มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมก็คือเหมือนแบบถ้าเห็นในคลิปก็คืออากาศก็จะแบบขมุกขมัวเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือฝนอ่ะเพิ่งตกเลยเพราะว่าก่อนตอนที่เราเดินทางอ่ะนั่นแหละฝนก็คือตกแล้วแต่โชคดีที่แบบ พอไปถึงจุดหมายที่ Lake Tekapo ฝนก็คือไม่ตกแต่อากาศก็คือครึมๆแบบที่เห็นแต่ถ้าเอาจริงอะ Lake Tekapo อะที่จริงอะมันสวยมากแบบมากมายมากๆเดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ก็คือถ้าสมมติว่า แบบไปช่วงที่มันถูกฤดู เดี๋ยวเราจะ บอกใน description ว่าแบบ เออไปช่วงไหนดีอะไรอย่างงี้ เพราะว่าอย่างเราอะคือช่วงธันวาเรายังทำงานอยู่ใช่ไหมก็คือเก็บตังค์ทำงาน แล้วก็ยังไม่ได้ว่าแต่พอมันหยุดปีใหม่เงี้ย ร้านก็คือปิด เพราะว่ามันเป็นแบบ New Year Holiday อะไรอย่างงี้เขาก็เลยปิด ฉะนั้นเราก็เลยถือโอกาสเนี่ยแหละไปเที่ยวใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยก็คือเราไป ช่วงแบบต้นมกราเลย เพราะว่าเราอะ แบบ ปีใหม่ใช่ไหมเขาได้ปุ๊บอีกวันหนึ่งก็คือบินจ้า แต่อันเนี้ยที่ไป Lake Tekapo ก็คือเป็นวันที่2นะ ใช่ บรรยากาศก็จะเป็นแบบที่เห็นแต่เอาจริงก็คือมันสวยมากก็คือแบบ ก็คือ ถึงอากาศจะเป็นอย่างนั้นอะแต่ทุกอย่างอะมันคือธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นอะไรที่แบบ เห็นแล้วชื่นใจอะบอกเลยว่าควรค่าแก่การมามากๆ แต่ถ้ามาก็คือต้องขับรถมานะ อย่างของเราอะเราเช่ารถมาแต่แบบเรามีพี่ เขาที่แบบเออเราสนิทอะก็แบบขับรถก็เช่ารถแล้วก็แชร์ค่ารถกันอะไรอย่างนี้ แต่ เราขับรถไม่แบบเอาจริงมีใบขับขี่นะ แต่แบบไม่เคยขับรถแบบจริงจังใช่ ก็พี่ก็เป็นคนขับเราก็แบบนั่ง entertain ต่อไปจ้า โอเคก็ นี่แหละก็คือ Lake Tekapo ที่แบบสวยมาก ทุกคนควรมาจริงๆ
สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดู ทุกคน Lake Tekapo คือสวยมากเลยอ่ะ เราแนะนำเลยนะว่าแบบทุกคนควรมาคือดูดิ สวยมาก คือถึงบรรยากาศวันนี้มันฟ้าอาจจะไม่ได้โปร่งขนาดนั้นอ่ะ แต่ก็คือบรรยากาศก็คือดีมากเวอร์ชอบ รักเลยอ่ะ ชอบ นี่คือรางวัลชีวิตเลยนะทุกคน การที่เราได้มาดื่มด่ำธรรมชาติ แล้วก็ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่นึงมันจะเป็น church อยู่ที่เทคาโปเหมือนกัน ก็อันนั้นอ่ะก็จะสวยเหมือนกัน แล้วก็เป็น destination ที่หลายๆคนก็จะมาแวะแล้วก็มาถ่ายรูปกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะสวยแค่ไหนที่ church นะจ๊ะ ดูกันเลย
แล้วหลังจากนั้นใช่ไหมเราก็แบบนั่งรถต่อก็คือขับรถต่อนั่นแหละ ไปที่แบบ โบสถ์ที่จริงอ่ะตรงนั้นก็คือแบบ Lake Tekapo ก็คือทะเลสาบเทคาโปแต่มันจะมีจุดเป้าหมายของเราที่แบบส่วนใหญ่คนที่ไป Lake Tekapo อ่ะเขาจะไปโบสถ์ซึ่งโบสถ์เนี่ยชื่อว่าโบสถ์ Good Shepherd เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไงเป็นโบสถ์ที่สวยมากถ้าสมมติว่าใครแบบเอาจริงถ้าสมมติว่าใครแบบมีเวลาแล้วก็มี ทุนทรัพย์ <laughs> อะไรอย่างนี้ก็มันจะมีโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆโบสถ์ก็คือเป็นโรงแรมที่แบบสามารถเห็นดาวแบบเต็มท้องฟ้าอะไรอย่างนี้ได้เลยตอนกลางคืนเพราะว่ามันสวยมากจริงๆ คือคุ้มมากแล้วตรงนั้นอ่ะมันเป็นทะเลสาบแบบสีมรกตอ่ะคือกูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแบบทำไมทะเลมันแบบมันเหมือนมันน่าจะมีแร่ธาตุอ่ะคือพอมีแร่ธาตุใช่ไหมมันก็เลยทำให้ น้ำตรงนั้นอ่ะมันเป็นสีฟ้ามรกตคือสวยมากคือเราเห็นเราแทบร้องไห้มันสวยมาก ใช่ ก็เดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นภาพที่เราถ่ายมาแล้วแบบมันดีมากจริงๆทุกคนควรมาจริงๆนะเปิด Google Map แล้วก็ search ได้เลยว่าแบบ Lake Tekapo อย่างเงี้ยมันก็จะพาเรามาที่ Lake Tekapo เลยทุกคนก็คือใครมีโอกาสก็ควรมานะแล้วทุกคนแบบหลงรักมากเพราะว่านี่คือแบบโอ้ยสิ่งมหัศจรรย์ที่เราก็ไม่เคยเห็นน่ะคือคนอื่นอาจจะเคยเห็นแต่อย่างเราอ่ะเราไม่เคยเห็นน้ำทะเลที่มันเป็นสีฟ้ามรกตอ่ะมันสวยมากจริงๆ
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เหมือนมาถึงที่เราก็จะมาดูโบสถ์กันใช่ไหมแต่คือแบบ ท้องทะเลสวยมากดูสิ
ทะเลสาบ
ทะเลสาบก็คือสวยมากอะทุกคน คือแบบเป็นสีฟ้าน้ำทะเลที่แบบ ที่ไทยหายาก <laughs> บอกเลย
ไม่มีที่ไทยไม่มี
ที่ไทยไม่มีด้วยใช่ไหม
ไม่น่ามี
ที่ไทยไม่น่ามีอ่ะเพราะมันเป็นทะเล มันเป็นเหมือนทะเลสาบแล้วก็น้ำอ่ะแบบใส ใสมาก ก็เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปโบสถ์กันแต่โบสถ์อะคนค่อนข้างมีความเยอะนิดนึงแต่เดี๋ยวเราก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะ ไปดูบรรยากาศกันเลย นี่ทุกคนตรงนั้นก็คือโบสถ์นี่เราซูมไป นี่คือโบสถ์ที่แบบคนชอบมาดูดาวกันตอนกลางคืนเพราะว่าดาวจะสวยมาก แล้วก็วิวก็จะสวยมากเหมือนกันเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน นี่ทุกคนเราถึง church แล้ว นี่คือ church ที่แบบคนชอบมาถ่ายรูปกันก็คือ อันนี้ แล้วเดี๋ยวเฮ้ยแต่ตอนนี้คือแบบฝนตกแล้วอะเราต้องรีบถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเพราะว่าตั้งแต่เราออกมาจากที่พักที่ไครสต์เชิร์ชอะเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยอะเรากับพี่สองคนยังไม่ได้กินข้าวกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปอันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกัน แล้วก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้ก็คือฝนตกแบบเริ่มเม็ดใหญ่แล้วอ่ะ ใช่แล้วเราก็แบบถ่ายรูปแบบแชะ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 มากอ่ะเนี่ยก็แต่คือแบบดีมากที่ตอนที่เราถ่ายอ่ะมันมีช่วงหนึ่งที่ไม่มีคนเลยรูปก็เลยออกมาแบบดูดีน่ารักฟุ้งฟิ้งมากแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรีบเดินแล้วเพราะว่าแบบไม่ไหวแล้วฝนตกแต่โชคดีมากที่เราเหมือนถ่ายทุกอย่างเสร็จแล้วโอเคเจอกันในรถนะจ๊ะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนรถนะก็คือ เปียก <laughs> เปียกมากเหมือนเล่นสงกรานต์เลย เพราะว่าฝนตกแบบเม็ดใหญ่มากเดี๋ยวให้ดู เนี่ย ฝนตกอ่ะ ฝนตกจ้า สิ่งที่เราทำได้คือรีบถ่ายรูปแล้วก็วิ่งวิ่งให้เร็วที่สุด มาที่รถแล้วเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ควีนส์ทาวน์กันก็หวังว่าอากาศจะเป็นใจให้เราสองคนนะจ๊ะไปเจอกันที่ควีนส์ทาวน์ทุกคน นี่เราอยู่ที่ แถวแถว Lake Tekapo นะทุกคนเราขับออกมาประมาณ ไม่ถึง ประมาณครึ่งชั่วโมงมั้ง เนี่ย วิวก็คือ วิวคือดีมากทุกคน ก็คือสวยมากเพราะว่าทะเลสาบที่เนี่ยมันเป็นเหมือนทะเลสาบที่น้ำคือใส ใสแบบ สีฟ้า สีฟ้าใสๆเลยอะสีฟ้าใสๆแบบเนี้ย และท้องฟ้าก็คือดีมากวันนี้หลังจากที่ฝนตกไปเมื่อกี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย นี่ทุกคนตอนนี้เรามาแวะอยู่ที่ High Country Salmon นะมันก็คือออกมาจาก อะไรอ่ะ มาจาก Lake Tekapo แบบเมื่อกี้ประมาณ10 นาทีปะ ประมาณ10 ถึง 15 นาที ก็คือที่เนี่ยเขาจะเหมือนให้ อาหารแซลมอนฟรีแล้วแหละแล้วก็เหมือนมีคาเฟ่ที่เราสามารถนั่งกินได้ก็เดี๋ยวไปดูกันนี่ก็เราก็เพิ่งเห็นเหมือนกันก็เลยแวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เขามีอาหารให้แซลมอนฟรีด้วยเดี๋ยวเราจะเอามาอันหนึ่ง เฮ้ยนั่นไงทุกคนแซลมอนโยนอีกโยนอีก โอ้ High Country เลยนะ นี่ทุกคนนี่คือแซลมอน แพงเหมือนกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็กำลังจะไปควีนส์ทาวน์ต่อจ้า เราแวะเก่ง <laughs> แวะเก่งเพื่อดูว่าเออตรงนี้มันคืออะไรอย่างเงี้ย แต่แซลมอนน่ะในร้านน่ะ คือมันมีแซลมอนหลากหลายเพศแล้วก็มีคาเฟ่แบบมัฟฟินด้วย แต่ราคาค่อนข้างสูง เพราะว่าคิดว่า มันสดใหม่มากแบบตกปุ๊บแล่เลยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นประมาณนั้น ราคาก็เลยค่อนข้างสูง แต่เราก็คือไปให้อาหารแซลมอนเฉยๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ ขึ้นรถ ไปควีนส์ทาวน์จ้า
พอยต์ต่อไปของเราก็คือ Queenstown ทุกคน แต่บอกเลยว่าก่อนที่แบบอะไรอะจะถึง Queenstown อะเราพบเหมือนแบบกับพายุอะไรก็ไม่รู้ มันเหมือนพายุเข้าเลยอะวันนั้นอะแบบ คือฝนตกแบบหนักมากแทบจะไม่เห็นทางอะแล้วเราก็ต้องแบบขึ้นเขาลงห้วยแบบไปไปอะไรเงี้ย เพราะว่าที่นิวซีแลนด์มันจะเป็นแบบเขามันจะเยอะมาก มันจะแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยอะใช่ นั่นแหละเราก็ต้องฝ่าฟันไปคือค่อยๆขับ ค่อยๆขับอะไรอย่างงี้ ใช่ก็คือต้องดูทางดีมาก เพราะว่าฝนตกหนักมากแบบ คือไม่เคยเจอฝนตกแบบนี้มาก่อนในนิวซีแลนด์เพิ่งไปเจอวันนั้นอะแล้วช่วงที่เราไปอะคือ เอาจริงนะ มันเป็นความโชคร้าย <laughs> เพราะว่าช่วงที่เราไปตอนนั้นอะคือเราเช็คอากาศแล้ว แต่เราแบบ คือเราไม่สามารถไปวันอื่นได้แล้วไง เพราะว่าเราหยุดเท่านั้น แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็คือกลับมาทำงานใช่ไหม ก็คือหยุดเท่านั้นอะเราก็เลยต้องไปวันนั้นถึงเราจะเช็คอากาศแล้วว่าแบบ เฮ้ยฝนมันก็จะตกนะอะไรอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่แย่นะ มันถือว่าโอเค เพราะว่าพอไปถึงควีนทาวน์ใช่ไหม นั่นแหละถึงฝนมันจะตกบุมบ้ามบุมบ้ามอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพอไปถึงอะมันก็แบบ เออ ยังพอเห็นอะไรลิบลี่ลิบลี่เช่นแบบทุกอย่างถึงฟ้ามันจะมืดอะถ้าเห็นในรูปในวิดีโออะก็คือฟ้ามันมืดมากแต่ความสวยงามมันยังอยู่ทุกคน คือถึงแบบฟ้ามันจะมืดท้องฟ้าจะปิดเมฆอะไรเงี้ย แต่ความสวยงามอะทุกอย่างแบบอยู่นะ ถ้าฟ้าเปิดก็คือเป็นสวรรค์สวรรค์จริงๆ สวรรค์บนแบบบนโลก ในนิวซีแลนด์
คือตอนนี้เราอยู่ที่ Arrowtown ทุกคน คือคนเยอะมาก เนี่ย เดี๋ยวให้ดู ก็คือ รถเยอะมาก Arrowtown มันเป็นเหมือนเมืองเล็กๆ ใกล้ Queenstown ออกจากตัว Queenstown ประมาณ 20 นาที แล้วเหมือน Arrowtown อ่ะมันจะเป็นเมืองแบบเมืองคลาสสิกคนจะมาชอบแบบถ่ายรูปเพราะว่าแบบ เออพวก shop ต่างๆเงี้ยมันก็จะดูคลาสสิกมากๆวินเทจอย่างนี้ แต่เมื่อกี้เหมือนเราไป Historic Arrowtown Chinese Settlement มาใช่ไหม มันก็จะเป็นเหมือนสถาปัตยกรรมแบบนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ของคนจีนที่อพยพมาอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดู แต่เมื่อกี้เราไม่ได้ลงนะ เพราะว่าฝนตก ค่อนข้างหนัก เราก็เลยถ่ายข้างนอกมาให้ทุกคนดู แต่ตอนนี้เราก็คือเข้ามาบุกในเมือง Arrowtown แบบขับรถเล่น แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป Queenstown สรุปคือเรายังไม่ถึง Queenstown ทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยไป Queenstown กัน แต่เราไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะไปโดนกอนโดล่าหรือเปล่า เพราะว่าอากาศช่างโหดร้ายกับพวกเราเหลือเกิน ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะจ๊ะ ฮัลโหลทุกคนคือตอนนี้เรามีความสุขมากเพราะว่าเราเหมือนแบบ อะไรอะมีความหวังอะว่าเราจะได้ขึ้นกอนโดล่า เพราะว่าท้องฟ้าอยู่ดีๆอะฝนก็หยุดตกหลังจากที่เราไปซื้อของที่ Pak'nSave แล้วก็กินมา แล้วบรรยากาศก็คือดีว่าเรารู้สึกว่าดีจริงๆอะแล้วควีนส์ทาวน์ก็คือสวยมาก เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูบรรยากาศกัน
Approaching roundabout, take the fourth exit.
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้คือเราถึงที่
Queenstown
Queenstown แล้วนะ
วันนี้เราก็
ก็ในที่สุดก็ถึงแล้ว
ใช่ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
ใช่
แต่คือแบบฟ้าก็ยังใสอยู่ใช่
ก็ยังสว่างอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเดินเที่ยวได้
ใช่ เรากำลังจะเดินในเมืองควีนส์ทาวน์กัน ว่าแบบเมืองควีนส์ทาวน์จะเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อวานเราไปเดินมาที่ไครสต์เชิร์ชใช่ไหม ก็จะมาดูกันว่าแบบที่ควีนส์ทาวน์จะเป็นยังไง แต่ของควีนส์ทาวน์ตอนเนี้ย คือร้านอาหารบางร้านยังเปิดอยู่ ฉะนั้นเรายังมีสิทธิ์ที่จะแบบ เดินเล่นเที่ยวเล่นได้
คนดูเยอะกว่าที่ไครสต์เชิร์ชแบบนักท่องเที่ยวเยอะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะทุกคน
เยอะอยู่
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามี shop อะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูบรรยากาศกันเลย นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ town ใช่ไหมแล้วคือแบบข้างหลังอะมันเป็นวิวแบบวิวสวยมาก มันเป็นวิวภูเขาของควีนส์ทาวน์อะ เนี่ย คือวิวภูเขาตรงเนี้ย คือดีมากคือสวยมากคือเราแบบชอบมาก แล้วก็คือตอนนี้บรรยากาศคือดีมากทุกคน นี่ดูวิวสิ วิวสวยมาก เพราะว่ามันอยู่ติดกับแบบทะเลใช่ไหมชายฝั่งอ่ะมันก็เลยแบบสวยอย่างเงี้ยแหละ ก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเราอาจจะไปขึ้นกอนโดล่าก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้ขึ้นไหม ก็จะถ่ายมาให้ทุกคนดูนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว เพราะว่าแบตกล้องกำลังจะหมดนะจ๊ะ เดี๋ยวก็อาจจะใช้แบตโทรศัพท์เอา โอ้ยแสงสวยมาก บ๊ายบาย
อยากให้ฟ้าเปิดก็ของเราอ่ะคือเราคิดว่าเราจะไปอีกรอบในแบบในช่วงเวลาที่ดีอากาศดี happy อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไปช่วงเวลาดีอากาศดีนะทุกอย่างก็จะเป็นแบบเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยทุกคนน้ำจะเป็นสีฟ้ามรกตคืออย่างเพื่อนเราอ่ะไปก่อนเราประมาณแบบ1 เดือนหรือ2 week อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาไปเหมือนแบบทุกอย่างของเขาแล้วคือมัน perfect มากน้ำเป็นสีฟ้ามรกตใช่ไหมเสร็จแล้วก็คือแบบท้องฟ้าเปิดเมฆสดใสอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปเมฆปิดอะไรอะสีฟ้ามรกตอะทุกคนมันกลายเป็นแบบน้ำอะน้ำจากเขาอะมันเป็นแบบน้ำสีดินนะซึ่งแบบ นั่นนะแล้วกิจกรรมอะ adventure ส่วนใหญ่ adventure มันจะมีที่ Queenstown เยอะเช่นแบบอะไรอะ sky อะไรอะมันเรียกว่า อะ bungee jump หนึ่งแล้วก็พวกเหมือนแบบ เรือคายักอะนั่นแหละก็มี ใช่ก็คือไปเล่นกอนโดล่าก็จะเห็นแบบเมืองสวยงามทุกอย่างจะดีแต่ของเราอ่ะคือเราก็ <laughs> อันเนี้ยเป็นความที่แบบ สอนอะไรเราอย่างหนึ่งคือแบบต้องแบบยอมรับกับความผิดหวังนิดนึงเพราะตอนเราไปอ่ะตอนแรกอ่ะเราก็แบบตั้งใจเลยไปควีนทาวน์ไปกอนโดล่าเราต้องไปกอนโดล่าแต่คือทุกอย่างมันไม่เป็นใจอ่ะก็คือพอเราไปถึงปุ๊บโอเคฝนหยุดแต่อากาศก็คือยังแบบ ขมุกขมัวแต่เราก็ยังแบบอยากไปกอนโดล่าเสร็จแล้วอ่ะ เราก็แบบ โอเคสักแป๊บหนึ่งไปลองแบบเดินเล่นใน town กินไอติมนิดหน่อยนิดหน่อยร้านที่แบบเขา popular อะไรอย่างงี้ก็ไปกินไอติมพอกินไอติมเสร็จปุ๊บก็แบบดูตั๋วแล้วแบบเพราะว่าอยากไปมากอันนี้คืออยากไปเป็นความแบบความฝันอะก็คือ เห็นวิวในอินเทอร์เน็ตอะแล้วก็คือแบบมันสวยมากมันคือต้องไปมันคือต้องไปเราก็อยากไปมากใช่ไหมเราก็แบบโอเคเราอยากไปเราจะต้องไปเสร็จแล้วก็คือ พอเรา กินไอติมเสร็จปุ๊บใช่ไหมทุกคนเราก็ออกมาพอออกมาปุ๊บฝนมันตกแล้วก็คือแบบ เศร้ามากบอกเลยว่าแบบโอ๊ย แล้วก็คือเราก็เลยตัดสินใจว่า ถึงไปมันก็คงแบบฟ้าก็ปิดทุกอย่างปิดมันก็คงไม่ได้คุ้มค่าแก่การจ่ายเงินอะเพราะว่ามันราคาก็
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ town เหมือนเดิมนะ แต่คือบทสรุปคือเราไม่ได้ไปกอนโดล่าเพราะว่าฝนมันตกขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่าเราถ้าสมมติว่าไปกอนโดล่ามันก็จะไม่ค่อยเห็นอะไร เราก็เลยคิดว่ามันไม่คุ้มก็เลยเดินเล่นใน town ไปข้างล่าง ตอนเนี้ยคือปิดหน้าปิดตาแล้ว ถ้าเดี๋ยวก็ไป กับ เราพักที่backpacker แถวๆเนี้ยมันอยู่ใกล้ town มาก ฉะนั้นแล้วราคาก็ไม่แพงมากด้วย คือดีมาก แต่ตอนเนี้ย ฝนตกมากเลย เดี๋ยวเราขอตัวไปเดินก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันที่ห้องจ้า บ๊ายบาย เชี่ย อุ้ย
เดินเหงาๆเศร้าๆกับแบบซึ่งแบบเราบอกเลยว่าแบบเรารู้สึกแย่แย่เลยอะตอนนั้นน่ะก็คือไม่รู้จะรับความผิดหวังยังไงเพราะหวังกับอันเนี้ยก็คือมาเพื่อแบบมาควีนส์ทาวน์เพื่อสิ่งนี้แล้วแบบพอทุกอย่างมันไม่ได้เป็นตามหวังอะเราก็เลยต้องแบบ ยอมรับแล้วก็เหมือนแบบพยายามทำให้ตัวเองแบบพยายามฟื้นฟูจิตใจ <laughs> ซึ่งแบบตอนนั้นอาจจะยากเพราะว่าแบบเราค่อนข้างที่จะเหมือนแบบexpression แบบค่อนข้างชัดอะถ้าสมมติว่าไม่พอใจอะไรหน้าก็จะแบบบึ้ง เงียบอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่แบบเราตอนนั้นนะคือเราไม่ได้ไปเที่ยวคนเดียวไงเรามีพี่ที่แบบเขาไปกับเราด้วยใช่ไหมเขาก็แบบช่วยเราทุกอย่างบอกเลยว่าไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสมาอะไรอย่างนี้เราก็แบบต้อง happy มากที่สุดอะเพราะว่าถ้าเราไม่ happy นะทุกคนก็คือทริปจะล่มเลยเว้ยคือแบบความสุขกับเรากับทริปล่มใช่ไหมหรือว่าทริปที่แบบมันไปได้เรื่อยๆแบบยังไปได้ต่อแต่ความสุขของเราอาจจะแบบ ในตอนนั้นอาจจะลดลงอะไรอย่างนี้เราก็ต้องเลือก choice ที่2เพราะว่าเราอะไม่ได้มาคนเดียวเว้ยเรามากับคนอื่นซึ่งแบบพี่เขาแบบช่วยเราขับรถด้วยอะ เราต้องทำให้ทุกอย่าง happy คลิปนี้จะต้องเป็นทริปที่ดีใช่นี่แหละก็หวังว่าทุกคนจะชอบแบบ journey การท่องเที่ยวของเรา ใน Queenstown นะก็วันนี้เป็นแค่วันที่2แต่เดี๋ยววันที่3อ่ะจะเป็นยังไงเพราะว่าเราอ่ะ2คนเรากับพี่จะลงไปดูนีดิน ก็บรรยากาศจะดีไหมหรือว่าฝนตกแค่ไหนหรืออะไรยังไง ดูกันเลยใน EP ต่อไปจ้า บ๊ายบาย